Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
อืม ตายไปเพื่อน reload มาดิครับปาระเบิดใส่ เออมันไม่เปิดกลับเปิดกลับไม่ โกงเพื่อนไป
The enemy has taken over objective Bravo two.
ลุกขึ้นมา เออ เออ โอเค รีบพอยต์ ยิงไปครับยิงไปครับกระสุนหมดกระสุนหมดมาหมดเลยอ่ะ ป่าเอ้ย สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับกับปืนใหม่ล่าสุดของหมอครับในส่วนของ QCQ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง Submachine Gun อีกหนึ่งปืนที่เรียกได้ว่าโหดจัดแล้วก็เรียกได้ว่าโคตรดีดนะแต่ว่าผมก็แต่งมาแบบให้มันนิ่งที่สุดแล้วถ้าจะนิ่งได้นะครับมาดูกันว่าปืนจะโหดขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับ
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด ที จี บี ดี สองศูนย์สองสี่ เพื่อรับส่วนลด สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง ห้าสิบ บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้เลยครับ และก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ Garena ครับ ใครล็อกอินผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นตามนี้เลย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
ในส่วนของปืนนี้นะครับจะปลดฟรีๆนะครับโดยจะต้องเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับอีเวนต์จะเป็นในส่วนของ นี่ครับ season event ครับเป็นในส่วนของนี่ Arm Race นะครับ QCQ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ก็คือมีทั้งในส่วนของโหมด Operation แล้วก็ Warfare ซึ่งผมจะพูดในส่วนโหมด Warfare นะครับก็คือวิธีการทำเนี่ยเราจะต้องอ่านี่ผมผ่านมาแล้วเนาะมันจะต้องแบบเล่นเล่นประมาณ สี่ห้า เกมมั้งแล้วก็มี kill ศัตรูด้วยประมาณ สี่สิบ ตัวแล้วก็จะได้แต้มมาแล้วก็ปลดปืนนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ง่ายๆนะฮะพอปลดมาแล้วปุ๊บนะครับตัวปืนก็จะมาแบบนี้เลยนะครับซึ่ง status ของปืนช่วงแรกๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างดีด ดีดแบบกวนด้วยนะครับมาดูความดีดของมันกันแรงดีดของมันกันนี่ปืนจะดีดแบบนี้ครับซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้ตลอดเลยซึ่งเป็นปืนที่เออก็ยิงลำบากอยู่ขนาดผมแต่งมาแบบเน้น control แล้วนะแต่ก็เล็งไม่ต้องไวจริงไม่ต้องเล็งไวมากหรอกครับเพราะปืนมันค่อนข้างจะโหดอยู่แล้วนะครับมันเป็น SMG เนาะมันเล็งไวอยู่แล้วหลักๆของของแต่งปืนที่มีความเจ๋งของกระบอกนี้นั่นก็คือในส่วนของตัวนี้ครับ อืมที่สามารถเน้นในส่วนการ control ก็ได้หรือว่าจะเน้นในส่วนอัตราการลั่นกระสุนซึ่งผมคิดว่าเพิ่มอัตราลั่นกระสุนมาก็ได้ครับเพราะว่าคุมปืนได้แล้วนะส่วนตัวปืนก็แต่งมาประมาณนี้เลยนะครับอืมก็ในส่วนของ loadout นะครับมาก็ save ไว้ประมาณนี้นะครับลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับผมซึ่งจริงความน่าสนใจของกระบอกนี้ damage อยู่ที่สิบหกนะที่ที่สิบหกเนี่ยสำหรับผมมาถือว่าแรงนะที่ในส่วนของ SMG อ่ะ น่าจะเทียบเท่ากับ กระบอกนี้เลยอีกนิดเดียวต่างแค่ damage เดียวครับแต่ว่า อัตราการลั่นกระสุนเนี่ยไวกว่า แล้วก็กระสุนเดินทางไวกว่าด้วยสำหรับ เอส อาร์ สาม เห็นไหมก็เรียกได้ว่าเหนือกว่าทุกอย่าง damage ต่างกันแค่หนึ่งครับผมในส่วนของตัวปืนครับกระบอกนี้นี่ลองยิงดูตัวส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่ดีดไม่ดีดขนาดนั้นนะ คุมค่อนข้างง่ายนะครับด้วยความที่มันดีดขึ้นซ้ายขวาเนี่ยนะดีดซ้ายขวาซ้ายขวาเงี้ยผมว่ามันไม่ได้คุมยากเพราะปืนมันไม่แบบไม่ดีดมั่วเนี่ยแล้วก็สามารถคุมได้ค่อนข้างง่ายอ่าระยะใกล้บอกเลยว่าเกาะกลุ่มแน่นอนครับไปไปดูในเกมดีกว่าครับผม มาครับผมโอ้โหได้ด่านที่เรียกได้ว่าบุกยากที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่มีมา แต่เป็นด่านระยะใกล้นะถือว่าได้อยู่มั้ง ได้มั้งไม่รู้เหมือนกันโอเค ไปก่อนเลยครับมา อืมสุดหมด reload อืม เดี๋ยวยกยาไปก่อน น่าจะขวาน่าจะมีคน ครับยิงก่อนครับยิงก่อนครับ น่าจะไอ้นี่โล่ปะ โอเค ไม่ตายแล้วเพื่อนโอ้มาทำลายจุดเราแล้ว
Smoke barrage ready.
โอ้ยเปิดมาก็หามุมเล่นลำบากเลย ไปครับผมข้างหน้ามีคน โอ้ก็เกินไป <laughs> ขับรถกันมาอย่างนี้เลยเลย ข้างหน้ามีตูครับ กดค้างไปสวยโอ้ ดึงออกไม่ทันอีกแล้วเราจะลองเข้าซ้ายบ้างไหมเพื่อนไปเข้าขวาบ้างเพื่อนโอเค มาครับเราเป็นหมอนะเราชุบได้นะโอเค เรามี ultimate อยู่โอ้ใจเย็นเพื่อน reload อืม ฟังควันไป ultimate ไปเลยเพื่อนไปแล้วครับ โอ้ โอ้ขวายิงมา โอ้โหโอ้โหขวาก็ยิงมาผมคิดว่าเราต้องอ้อมขวา นะครับถ้าเรายังเล่นฝั่งนี้อยู่เนี่ยบอกว่ายังไงก็ไม่รอดบอกเลย ต้องต้องอ้อมฝั่งนี้มา แล้วก็ไปจัดการครับ อ่าฮ่าฮ่าเล็งไม่ทันอยากไปอ้อมแต่ จะไปยังไง อ้อมไปหนึ่งที โอเค เพื่อนได้อยู่ ลุกมาเพื่อน ลุกมาเพื่อน โอเค ลงล่างครับ บูทไป ยิงไปครับหนึ่ง ที่เห็นเห็นมีคนเลย reload โอ้โหไปยังไงดี กำลังนึกอยู่ว่าไปยังไงดี โอ้เพื่อน ไม่ตายมันมีท่อบังอยู่ ค่อยดันกันไปครับดันยากมากผมบอกเลยแบบเนี้ย ไปเลยเพื่อน นั่นแหละครับ ไม่ตาย ยิงตัวหลังอยู่ตัวหน้าก็มาโอ้โหหลายจุดมาก แล้วเพื่อนเราชุบ ชุบได้เหรอ โอ้ได้อยู่ ได้ยิงครับ <laughs> แล้วก็ชุบมาแก้แค้นนะสองตัวนี้หมอชุบได้เหรอครับ โอเค ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน reload เออ ยิงไปก่อนหนึ่งเออ reload เออ คนวิ่งมา ตายโอเค reload boost ไปหนึ่ง เออ reload เออ คว้างควันไป ไปครับเข้าในเย้ยเข้าในไม่ได้ผมจำแบบแล้วเพื่อนเราอ้อมหลังไกลอยู่นะ คว้างควันไปครับไปครับเพื่อน ได้อยู่มั้งเฮ้ยเพื่อนเราอ้อมหลังอยู่นะเพื่อนเราอ้อมหลังอยู่ โอเค โยนยาไปให้เพื่อน reload อืม กดค้างไปก่อนนะโดนไม่โดนไม่รู้กดค้างไปก่อนรอ teammate มา ไปครับ อืมตายไป ไปโดนไปซะโดนไปซะ ยิงไปครับผมยิงไปครับ นัดเดียวโล่ โอ้ใจเย็นเพื่อนอืมโดดมาทำไมเล่าเย้ ตีระเบิดโอ้มันยิงมาช็อตไฟฟ้าใส่อืม โอเคโยนยาไปเพื่อนเรายึดอยู่เพื่อนเรายึดอยู่ ข้างบนมีโคนบนมีโคน reload มีโล่ด้วย มีไอ้นั่นลวดหนาม สวยเพื่อน ตาย reload เออ ลุกเอาเพื่อน ยิงไปอีกหนึ่ง ยิงไปอีกหนึ่งอืม reload ไป โอ้ข้างบนก็มี เพื่อนเราเข้าข้างในมาแล้วเหรอ เพื่อนเราเข้า point มายึดยิงก่อนละฮะ
Artillery barrage ready.
ตายไปโอ้โหยิงซ้ายเจอขวา ปืนเดียวกันเลยฮะ เพื่อนเรายึด point อยู่ เฮ้ยมีเหมือนจะได้นะเหมือนจะได้นะ โอเคครับผม <laughs> ผมบอกขับรถมาแล้วกันนะ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ my god ตูมาเพื่อนเออ ยิงไปครับนั่นแหละฮะได้แล้วเพื่อนสวย สวยเพื่อน เออตายพอดี reload โอ้ยังมีขวายังมีคนอยู่ข้างหลังอีกเหรอโอ้เยอะจัดแต่บอกเลยว่าด่านนี้ฝั่งกันโคตรได้เปรียบ โคตรของโคตรได้เปรียบผมพูดเลย ไปนะ ไปต่อ reload ไป แต่ได้ยิงครับด่านนี้ได้ยิงอยู่ <laughs> ไปครับ เล่น เอ็ม จี ได้อยู่เพราะว่าด่านมาค่อนข้างแคบครับ เดี๋ยวเพื่อน ยิงไปฮะยิงไปฮะมันแมลงมาโอเค ยิงไปครับยิงไปครับ นั่นแหละฮะ reload เออ อ้อมไหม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  boost ไปเพื่อน ไปไหนเพื่อนไปไหน มีคนพุ่งขึ้นมายิงไปครับอืม reload ไประเบิดเพื่อน ไป point ไหม โอเค ไปครับผมวิ่งมาก่อนละผมเข้า point ก่อนดีกว่า ลง point ล่างดีกว่าฮะ <laughs> อันนี้ผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะด่านนี้ก็พอจะจำ map ได้แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นน่าจะยังแบบงงๆกับ map อยู่นะ point นี้เป็น point ที่มีข้างล่างข้างบนนะครับ
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
อืม ตายไปเพื่อน reload มาดิครับปาระเบิดใส่โอ้มีก็ โอ้เยอะจังอ่ะ โอ้โหแล้วจะจะปาควันฝั่งขวาซ้ายมาพอดี ไปครับเพื่อน จริงหรือว่าเราจะเข้านี้ก่อนดี โอ้ใจเย็นเพื่อนโอ้โห โอ้โหมันดักตรงนู้นเลยอ่ะ ชุบได้อยู่ ชุบได้อยู่เพื่อนโอ้ชุบได้แต่ฝั่งนู้นก็ยิงมา โอ้ ปาไป เผื่อมีคนโดน ระเบิด เออไปเพื่อนโยนไปแล้ว ยังเพื่อนเออลุกขึ้นมา โอเค reload อันนี้คือทางลงข้างล่าง ลงมาเพื่อน มีคนเหรอ โอ้เพื่อนเราชน โอ้ชุบชุบใส่หน้าเลย ปัดหน้าเลย โอ้เยอะมาก reload โอ้โหนี่เยอะมาก อันนี้เราปีนได้ปะ ปีนไม่ได้แต่มองได้อยู่ โอเค โอ้โยนยามองแล้วไม่เห็นแล้วตอนนี้มองแล้วไม่เห็นแล้วครับอืม reload เออ
This objective can make or break the battle.
นะครับผม reload ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอ้เพื่อน โอ้เยอะมากโอ้โห ไปยังไงอ่ะไปยังไงดีไปยังไงดีครับพี่ชาย โยนยาไป ยิงไป เออโอ้โหเยอะมากสองตัวด้วย เราก็พยายามดันเต็มที่ฮะตอนนี้ มันก็ยิงมาถ้าลงตรงนี้ได้หรือปะ อ่ะโยนยาไป โอ้ไม่ไหวเพื่อน เออ reload เออ ไปเลยนอนรอก่อน โอเค ลุกขึ้นมา โอ้ย ลุกมาเพื่อน โอเค เออไม่มีใครมองตรงนี้เลย ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา โอเค โยนยาไป ยิงมาเพื่อนนั่นแหละ reload ไปต่อ เออ มีป่ะ
Allied troops neutralizing objective Bravo two.
มีมีมี ยิงอะไรเพื่อนยิงอะไรเพื่อน reload ไป โอ้โหหลายตัวจัด บอกเลยด่านนี้ฝั่งบุกผมไม่คิดชนะเลยนะฮะ <laughs> เน้นเอาตำแหน่งแล้วกันนะตอนนี้ เพราะยากมาก สวยนะ โอเค reload มีประตูอีกตรงนี้ พวกเรายึด บี สอง ได้แต่เกิดตรงนี้โอเค ถือว่าไม่แย่เท่าไหร่ แต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ ประตูเพื่อน โอ้ ไปดิเปิดมาเปิดกลับไม่โกง เออเปิดมาเปิดกลับเปิดกลับไม่โกงเพื่อนไป ลุกขึ้นมา เออ เออ ชุบขึ้นมาว่าระเบิดเหือโอ้โห วุ่นวายจัดๆเมื่อระวังจุดเกิดปะ เกิดตรงไหนเนี่ยโอ้ ฟังไป เออเพราะเราตี บี หนึ่ง อยู่ บี สอง ก็มีคน บี หนึ่ง ได้ โอ้โหไป point ต่อไปนี่ point ต่อไปครั้งแรกผมนะ ผมเล่นด่านนี้มาหลายครั้งมากเนี่ยครั้งแรกเลยที่ไป point อย่างนี้ โอเคเลยเพื่อน reload เออ ครับยิงไปครับกดค้างไปก่อน ตัวแบบไม่รู้แต่กดไปก่อน เห็นเงาอะกดไปก่อน เออ พอต่อไปคือตรงไหนวะ อันนี้ไม่เคยไปแล้วนะครั้งแรกนะ เอามาเพื่อนเราเองนี่ เอออะไรเนี่ย <laughs> ยิงกันเต็มที่แล้วเมื่อกี้ ไปเพื่อนพอยต่อไปทางไหนเอ่ย
Strategic beacon ready to deploy.
ทางนี้ปะ โอ้ใช่ฮะน่าใช่หรอกโอ้ตูเพียบเลยตูเพียบเลย ไปเพื่อนลุย ลุยดิครับลุย ลุยไปเลยนั่นแหละรับไปซะ รับมาแรงของผมไปซะเพื่อนโอ้มองไม่เห็นกูมองไม่เห็นโอ้ โหวุ่นวายจัด ทำไมด่านนี้มันวุ่นวายจังวะเนี่ย reload เออ บูทไป ระเบิดเพื่อนเออแล้วผมวิ่งผ่านระเบิดทำไมวะ รอเพื่อนชุบไหมรอเพื่อนชุบ อ่าโอเค ไก่ตาย โอ้เยอะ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  โอ้โหล้มกันไปผักปลาอะไรวะเนี่ยโอ้ my god ค้างไปก่อน โอ้โห วุ่นวายจัดจัดโยนยา โอ้โห โอเค มา เออเออทำไปแล้วมา เออเออไฟดูดอีกโอ้ไฟดูดไฟดูดไฟดูดโอ้ ไม่เล่นแล้วฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> มันได้เหรอฝั่งนี้ก็ไม่ได้น่าได้นะ โอเค ลุกขึ้นมาเพื่อน โอ้ ระเบิดกระเด็นโอ้ my god เข้าไปแล้ว โอ้กล่องแตกกดค้างไป มองไม่เห็น <laughs> โอ้ย ไปเปิดอืมแมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายไปลุย โอ้มองไม่เห็นครับพี่ สุดหมด แตกดีอย่างเงี้ยเออ <laughs> โคตรเยอะ มีสองจุดด้วยเหรอตรงนี้ โอ้ ไปยังไงอ่ะสองจุดเนี่ย นะ ตอบผมที จะชุบอ่ะชุบไม่ได้โอเค เย้ยระเบิด เอออะไรวะเนี่ย เออเยอะ <laughs> โอ้ระเบิดอีกแล้วโอ้ โยนไปโอ้วุ่นวายจัดๆเอาไปเลยสิบคะแนนนะสิบคะแนนในความมั่วเนี่ย <laughs> ด่านนี้ หมอชุบหมอชุบหมอชุบไปเพื่อน กดค้างไป โอ้ย โยนยาไป อะไร missile ready missile ใส่ไหนอะ มันยิง missile ได้ด้วยเหรอ ถ้าตรงนี้มันขึ้นได้นะมันจะน่ากลัวมากเลย ลุกขึ้นมา เออ เออสุดหมด ไปเลย กดค้างไป กดค้างไปนั่นแหละกดค้างไป โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่กดค้างไปอย่างเดียวตอนนี้ เพื่อเราไป ซี สองยังไงวะ มันมีทางอ้อมเหรอ อันนี้ไม่รู้เลยครับ โอ้ my god โอ้ เหมือนจะมีคนขึ้นมาด้วยนะ มองไม่เห็น ไม่รู้จุดอ้อมอะไรเลยผมมีจุดอ้อมปะวะ โอ้ไฟไหม้อีกโอ้โหแมลง แกแกออก โยนยาก่อนโยนยาก่อน โอ้โหวุ่นวาย คว่ำเข้าไป เออกดกดไปก่อนนะ reload เออ โอ้โห ไปยังไงอะ <laughs> อยากรู้ว่าด่านนี้เขาออกแบบมาให้ใครเล่นวะ ลุกมาเพื่อน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เออลุกขึ้นมา เออไม่เอาอะไรแล้วผมอะ เออ ไป เอาไปเลยเพื่อนนั่นแหละเออ ยิงไปครับยิงไปครับโอ้โห มันไปไหนได้บ้างวะผมอยากรู้ว่ามันอาจจะมีจุดอ้อมอะแต่ผมไม่รู้ครับว่าไปทางไหน มาชุบปะ หรือปะ โอ้ โอเค รีบพอยต์ ยิงมาครับยิงมาครับกระสุนหมดกระสุนหมดมาหมดเลยอ่ะ ป่าเอ้ย สแปมตัวกระสุนหมด อืม
Break through enemy lines or we risk.
เอ๊
Roger that.
หมดยัง
Artillery barrage incoming.
โอ้ยผมเนี่ยหมดแล้ว นี่ไงอ้อมได้ <laughs> กระสุนหมดอ๋อกระสุนหมด
Strategic.
ทรายมันลงไหนได้วะ มันอยู่ใต้ดินไม่ใช่เหรอ มันมีที่ลงด้วยเหรอ
We're going to win this.
เออ
Allied troops launching an assault on objective Charlie one.
เออ
Come to support.
ก็เลยงงว่ามันลงยังไง ยิงอะไรเนี่ย เออ
Strategic beacon ready to deploy.
ไปเลยเพื่อนมา
Artillery barrage ready.
วางบีคอนได้แล้วไป โอ้ยยิงไม่ทัน โอ้กดกดให้เพื่อนเกิดแล้วอะตรงเนี้ย เออ อะไรไม่รู้ว่าตอนนี้ เออ
Roger that.
เออ
Artillery barrage incoming.
เพื่อนเกิดก็ยิงมันด้วยเพื่อน เกิดไม่ทันแล้วเมื่อกี้เพื่อนเกิดมาแต่เพื่อนไม่ได้ยิง เออ ก็สนุกสนานกันไปนะสี่สิบแปดคิวฮะ <laughs> เป็นหนึ่งด่านที่บอกเลยว่าเจอทีคือเหนื่อย แต่ปืนใหม่ก็ยิงสนุกดีครับ แม้ว่ามันจะดีดแบบมั่วๆไปหน่อยก็ แต่ก็ ถือว่าสนุกสนานกันไปครับ เออ เอออ๋อมันคือ point ตรงนี้เหรอครับ เออเรียบร้อยฮะ <laughs> อ่ะก็ได้ยิงครับปืนใหม่นะก็สนุกดี คือมันก็โหดแหละระยะใกล้ๆแต่ว่าบางทีด้วยความที่มันสายซ้ายสายขวาเราจะต้องคุมให้มันดีนิดนึงเออปืนค่อนข้างดีดสายซ้ายสายขวาแต่อาจจะต้องแต่งให้มันดีกว่านี้แต่ว่าแค่นี้ก็โอเคละนะครับผมเอาโอเค วันนี้มานี้แล้วกันฮะสี่สิบแปดคิวครับ สองหมื่นแปดพัน แต้มครับใช้ได้อยู่สำหรับหมอครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม มีใครลองเล่นแล้วลองคอมเมนต์มาบอกว่าปืนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ